ผมอะฤดูกาลนี้ผมพูดตรงนะ ผมอะจริงๆผมอยากพาก
เออ
ผมอะอยากพากแมนยู
เออผมน่ะรอดู
นะครับอันนี้อันนี้อันแรกก่อนนะครับแต่ ตอนฟุตบอลสโมสรโลกที่ผ่านมาเนี่ยโอเคผมอาจจะทำอะไรให้ระคายเคืองหูอาจจะติดเล่นติดอะไรก็โดนวิจารณ์ไป
ครับ
พอสมควรก็ปรับปรุงไป แต่ผมผมมีความรู้สึกอะตอนผมผมกลับไปพากฟุตบอลสโมสรยุโรปอะ ผมรู้ตัวว่า ผมมองหนึ่งผมมองไม่ค่อยทัน ด้วยด้วยสายตาผมมองไม่ค่อยทันสอง
เออเว้ย
สมองมันไม่เร็ว ประสาทมันไม่เร็วสมมติคนนี้ส่งจังหวะเร็วจังหวะเข้าทำเนี่ย
มันฟึบฟับฟึบฟับเออ
จังหวะโจมตีเข้าไปยิงประตูเนี่ย ผมรู้สึกว่า เด็กมันพูดทัน แต่กูพูดไม่ทัน
เออเว้ย
เออกูพูดไม่ทันแต่มีวิธีเอาตัวรอดนะแต่ผมก็รู้สึกว่า
ครับ
ก็ในเมื่อพูดไม่ทันก็มานั่งคุยมานั่งวิเคราะห์ดีกว่า
อืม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 
แล้วก็ให้เป็นเป็นหน้าที่ของคนที่เขาพร้อมหรือเด็กรุ่นใหม่ที่ที่เขามีไฟมีความสามารถดีกว่า
พี่แต่ตอนตอนวิเคราะห์สนุก
อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นตัวตลกพี่จอตอนวิเคราะห์เนอะตอนวิเคราะห์เมื่อวันก่อนมีพี่แจ็คกี้พี่พี่จอมีน้องเจดำเออเออชื่อเออว่ะ
อ่าอ่า อ่ามาวิเคราะห์ อ่า เจ๊ดำอ่า แล้วผมก็รู้สึกว่า พอวิเคราะห์เนี่ย ไม่ไม่กดดัน
มันมัน
ภาคบอลแม่งกดดันชิบหาย
มันตลกได้ไง
ภาคบอลแม่งโคตรกดดันเลยกลัวพลาดกลัวคนด่ากลัวไม่ถูกใจนู่นนี่นั่นคือคือมันจะฟุ้งซ่านมันจะคิดนู่นคิดนี่ไปเยอะมาก
กดกดดันไหมพี่จอกดดันไหม เออเว้ย
เออ คือภาคบอลเนี่ยผมเคยพากซีดีเอสสามปี
ใช่
ตอนนั้นมีโลกโซเชียลแล้วนะแต่ไม่แรง
<laughs>
หรือเมื่อก่อนเนี่ยผมพากตั้งแต่อ่าสปอร์ตรีโอเก้าสิบเก้าเนี่ย
อ่า
ผมพากมาตั้งแต่ปีเก้าหกอ่ะ
ใช่
อ่าพากจนโดนแบนอ่ะอ่ะเหี้ย นะฮะ มันก็ไม่ได้ไม่ได้มี feedback อะไรที่แบบมาโจมตีเรามากมายตอนพากซีดีเอสก็นิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะแยะ แต่พอมายุคนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ย มันน่ากลัวมากอ่ะ
น่ากลัวน่ากลัว
มันมาแบบมันมาแบบเป็นพายุ
มาเป็นสายน้ำ
มาเออมาเป็นสายน้ำแล้วมาแบบ มาแบบเอาพูดตรงๆนะมาแบบ มึงไม่มีอะไรดีเลยมึงมาด่ากูล้วนๆเลยเอาพูดตรงๆ
กูกูอยากฆ่าตัวตายเลยอ่ะ <laughs>
เออเออ มาด่ากูล้วนๆเลยอ่ะมึงมันทำให้กูปรับปรุงตัวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเฮ้ย
เออ เออ
เสียสุขภาพจิตว่ะ
เออ
เสียสุขภาพจิตทำอย่างนี้ดีกว่าทำอย่างนี้คนชอบกว่าเออก็เลยพยายามจะไม่พากยกเว้นอ่าอาจจะมีบางนัดอาจจะแบบรู้สึกอยากจะ อยากจะแบบสนุกอยากจะมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าทำเล่นๆนะ
อ่ะ
คือถ้าเราทำเราก็ต้องเต็มที่ตั้งใจไม่ไม่ได้มีแบบอิเหละเคขระไม่ได้มีแบบสุกเอาเผากินแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเพราะเมื่อวาน